เดี๋ยวกลับมาอีกรอบนะคะ เมื่อกี้สัญญาณหายไปค่ะ เราอยู่ในปางช้างนะคะ มูลที่อนุรักษ์ช้างในจุดนี้เป็นจุดที่มีการอพยพแมวมาไว้นะคะ ไหนอะโจ
ทางนี้ค่ะ
อ้าคุณโบ น้องแมวเหรอ
ใช่จริงๆมีสามห้องนะแต่ว่า อันนี้คือเขาเก็บมาทันก่อนร้อยกว่าตัวที่อยู่ตรงริมน้ำเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็สักอีกสองห้องหนูเปิดให้ดูไม่ได้เพราะมันมีแมวที่ไม่ได้อยู่ในกรงด้วยกลัวจะวิ่งออกมา
อืมอืมอืม
อันนี้เดี๋ยวเราต้องที่ที่เป็นห้องอาสาสมัครทั้งหมดเลยนะคะแต่เราเอาแมวเข้ามาเก็บก่อนใช่
ห้องพักของคน เอียวเอียว
ไม่เป็นไรลูก แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ออกแล้ว แป๊บเดียว
เครื่องที่เราขนมาทันใช่ไหมฮะ
แป๊บเดียวนะคะทันค่ะ ก็เกือบจะไม่ทันอ่ะ เอาแมวทัน
แต่มันน่าจะโดนน้ำอยู่บ้างไหมคะคุณโบ
อ๋อใช่ค่ะเพราะนี้ตอนนั้นไปเป็นแมวมีทั้งแมวป่วยแมวอะไรที่อยู่ตรง ริมน้ำเลยค่ะอันนี้คือชุดที่อยู่ตรงจริงๆบ้านเขาอยู่ตรงริมน้ำตรงนั้นเลยค่ะเขาก็เลยต้องรีบเอาแมวเนี่ยใส่กรงแล้วเร่งออกมาก่อนโบก็ยังยังอึ้งว่าแมวยังรอดออกมาได้
แต่มันเห็นว่าแมวนี่ก็หลายร้อยตัวอยู่ใช่ไหม
โหเป็นพันตัวค่ะพี่
เป็นพันตัวเหรอ ส่วนมากคือเป็นแมวที่แบบเขา
แมวจากทั่วประเทศไทยเลยค่ะที่เราช่วยเหลือมาเป็นแมวจรแทบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เรา อืม แมวจรเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีจากฟาร์มเถื่อนด้วยค่ะที่เราไปทลายฟาร์มแล้วก็ช่วยน้องออกมาค่ะ
อืม อืมอืมอืม พันหรือสองพันตัวนะเมื่อกี้ที่หมอบอก
เกือบสองพันตัวค่ะพี่แมวเยอะ
อืม น้องแมว แต่นี่น่าจะน่าจะรอดเยอะใช่ไหมแมว
แมวรอดแมวรอดเกือบเยอะรอดรอดรอดอยู่หมอแมวเรารอดเยอะอยู่เนาะ
ทุกตัว
ทุกตัว
อ้าวเหรอ
ไม่มีตัวไหน
เท่าเท่าไหร่นะกี่กี่ตัวนะคะหมอ แมว
คือมันทั้งหมด สองพันห้าร้อย เนาะแต่ทีเนี้ยมันมีบางส่วนที่อยู่ Kingdom หนึ่งสองสาม
มี Cat Kingdom ค่ะมันจะมีหลายหนึ่งสองสามหลายที่
ข้างนอก ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ข้างในที่บางส่วน ดังนั้นที่ข้างในที่เสี่ยงน้ำก็คือเขาใส่กรงแล้วก็ยกขึ้นมาไว้ที่สูงกว่านี้หมดละ
ค่ะ
อ๋อ โอ้โหแสดงว่าดีใจด้วยน้องแมวรอด มองหน้าหน่อยลูก
ไม่กัดเลย มันไม่กัดคือเวลาเราแยกใส่กรงเนี่ยมันค่อนข้างแออัดแต่เราเลือกก่อนว่าตัวไหน
ตัวไหนอยู่กับตัวไหนได้
อยู่ด้วยกันได้ใช่แล้วก็จะไม่ทะเลาะกัน
อืม
เพราะบางตัวมันจะ
เชิญเลยค่ะ
ทะเลาะกันนะ ซึ่งแมวพวกนี้ก็คือทำวัคซีนทำหมันหมดแล้วทุกตัวป้องกันโรคหมดแล้วมีการตรวจโรคหมดแล้ว
คือที่เนี่ยค่ะเวลาเราได้แมวจรมาเขาจะมีการกักโรคอยู่แล้วแล้วก็หมอเขาก็จะไปเช็คว่าเป็นเอดส์แมวหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วก็เอาไปฉีดวัคซีนไปทำหมันแล้วก็แยกประเภทแมวค่ะ
ใช่ ใช่
ตามโรคต่างๆ
อืม
พี่ยังไม่ได้ไปดู Cat Kingdom ใช่ไหม
ยังยังแต่ว่าต้องออกไปข้างนอกใช่ไหม
เดี๋ยวต้องพาไป ใช่ค่ะจะพาไป
เดี๋ยวเอาเอาน้องแมวตรงนี้ก่อน
ได้เอาเลยพี่ตามสบายมีอะไรให้ช่วยอีกไหมคะ
ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยกับคุณโบนิดนึงโอ้ย
หมอ เราจะได้ให้ข้อมูลเขาได้
อ่ะหันมาสิลูก หันมาสิลูก หันมาสิลูก เมื่อกี้ตัวสีดำนี้คือแบบ หลายพันเลยเนาะ
หลายพัน
อืม
คือค่อนข้างเยอะมากที่ที่เขาเรียกว่าที่เท่าที่รู้จักก็คืออย่างเช่นพันธุ์เมนคูน
อ่า
อืม
เปอร์เซีย
ใช่
อืม
อ่า American Shorthair หรือกลุ่ม Shorthair ต่างๆนะครับซึ่งปกติอ่ะถ้าเป็นแมวสวยงามเหมือนเมื่อก่อนที่เป็นโควิดแล้วมันมีคาเฟ่แมวนึกออกไหมฮะ
อืม อืมอืม
ทางกรุงเทพเชียงใหม่มีคาเฟ่แมวเยอะมากหลังจากนั้นก็คือไปต่อไม่ได้ถูกต้องเนาะพอเจ๊งเสร็จก็ไม่รู้ทำไงดีแมวก็ผอมลงผอมลงเรื่อยๆเขาก็เลยขอความช่วยเหลือมาทางนี้กับบางส่วนก็คือเขาไปต่อไม่ไหวดังด้านค่าอาหารต่างๆนานาก็คือส่งต่อเราก็เลยไปรับมาดูแลเพื่อช่วยเขาในบางส่วนเพื่อที่ให้เขาเรียกเขาเรียกว่าไงให้ชีวิตดำเนินไปต่อทั้งคนแล้ว
เขาเจ๊ง อืม
ทั้งคนแล้วก็สัตว์ด้วย
ก็สัตว์ ใช่ครับเอาสัตว์มาก็คือไม่ไม่เราจะมีเนื่องจากเรามีโรงพยาบาลของตัวเองเอามาครั้งแรกแล้วก็คือตรวจสุขภาพร่างกายทุกตัวตรวจโรคตรวจเลือดต่างๆนานานะครับแล้วก็
อืม อืมไหนเราจะออกมาข้างนอกนะ
ถ้าเกิดว่ามีอาการป่วยหรืออะไรเงี้ยเราก็คือจะรักษาเขาให้หายก่อนหลังจากนั้นก็คือพอหายดีแล้วก็คือทำหมันเพื่อเป็นการควบคุมจำนวนประชากรนะครับไม่ให้มีการ
อืม อืม อืม
เขาเรียกว่าผสมแล้วก็แพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับไม่งั้นถ้าเกิดว่าเพราะว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์ บ่อยมากปีหนึ่งประมาณ สี่ห้า ครั้งได้นะครับ
อืม
ก็เลยจะทำ
ช่วย <laughs> ช่วย
ลูกหลานก็คือจะแพร่กระจายออกมา
ช่วยด้วย
ลูกหลานก็คือจะแพร่กระจาย
แล้วถ่ายให้แคทดิ
แพร่กระจายค่อนข้างเยอะ
<laughs> คุณบอกว่าถ่ายให้แคทดิ
จะเป็นปัญหาเหมือน จะเป็นปัญหาเหมือนในส่วนของ
อืม อืม
บอกแคทพี่โบทำงาน
กรุงเทพเพราะว่า
พี่โบ
ที่
กรุงเทพอ่ะจะมีเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของเท่าที่ผมไปออกออกพื้นที่ไปทำหมันช่วยช่วยเหลือทำหมันมาพร้อมกับคุณโบนะครับ
ทำงาน อืม อืมอืมค่ะ
ก็คือทีเนี้ยเราจะพบว่ากรุงเทพมีปัญหาสุนัขและแมวจรจัดค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเนื่องจากการควบคุมจำนวนประชากรเนี่ยไม่ได้ผลนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของการจัดการปัญหาเรื่องสัตว์จรจัดในประเทศไทยทางเราเนี่ยก็คือสามารถช่วยในตรงจุดนี้ในในการจัดการปัญหาสัตว์จรจัดหนึ่งทั้งในส่วนหาสถานที่พักพิงให้บางส่วนช่วยเหลือให้นะครับรวมถึงการช่วยในการทำหมันเพื่อเป็นการควบคุมจำนวนประชากรนะครับนอกจากนี้ก็คือหลังจากทำหมันเสร็จ
อืม
ก็คือทำวัคซีนให้เขาในทุกๆตัวทั้งในส่วนของโรคพิษสุนัขบ้านะครับแล้วก็
อืม
วัคซีนรวมแมวที่ป้องกันโรคทั้งสี่ที่เป็นพื้นฐานทั้งหมดนะครับมีการตรวจ test kit ทุกอย่างว่ามีป่วยเป็นเอดส์แมวมีป่วยเป็น ลิวคีเมียหรือเปล่านะครับถ้าเขาป่วยก็ต้องมีการแยกโซนเป็นชัดเจนนี่เดี๋ยววันหลังต้องไอต้องพาไปดูในส่วนของ Cat Kingdom เพราะ Cat Kingdom เนี่ยเราจะแบ่งเป็นในส่วนของ
ได้ได้คุณโบเดี๋ยว ได้เดี๋ยวได้สัมภาษณ์
แมวปกติแล้วก็แมวป่วยที่เป็นโรคเขาเรียกว่าโรคแทรกซ้อนโรคแฝงต่างๆนานาที่อยู่ข้างในนะครับ
อืม อืม ค่ะ อย่างอันนี้มาเนี่ยที่เราเอามาหนีน้ำไว้ตรงนี้นี่อาจจะเดี๋ยวต้อง
ต้องย้ายใช่ต้องย้ายเพราะว่ามันฉุกละหุกเกินไปเพราะว่าแมวส่วนนี้อยู่ภายในตัวของของเขาเรียกพื้นที่ในส่วนเมนหลักของมูลนิธิเลยนะครับแล้วเขาอยู่ค่อนข้าง
ต้องย้าย อืม
อยู่ริมน้ำอ่ะ
อยู่ริมน้ำใช่ครับ
ริมน้ำเลยค่ะ
ก็เลยต้อง เอาเข้ากรงก่อนก็เลยยกมาไว้บนที่สูงอันนี้เป็นห้องพักแขกที่เราให้ให้แขกที่มาพักที่นี่อ่า
แต่เราขนเอาว่าอาสาสมัครออกไปหมดแล้วค่ะตั้งแต่เมื่อวานก็เลยเอาแมวเข้ามาใส่
แต่เรา ใช่แล้วครับแล้วก็ ใช่ใช่แล้วก็เอาแมวไว้ไว้นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวทีเนี้ย มีคนมาให้ข้าวให้น้ำหลังจากนั้นต้องขนออกไปที่อื่นต่อ
เดี๋ยวพวกหนูจะขึ้นมาทำความสะอาดแล้วก็จะหาที่เหมาะๆแล้วก็เอาแมวไปเก็บ ไว้ตรงนั้นต่อไป
อืมอืม
คือต้องบอกว่ามูลที่ช้างอะค่ะของที่เชียงใหม่เนี่ยไม่ได้ทำดูแลเฉพาะหมาแมวที่จังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นแต่ว่าทางมูลที่เนี่ยเขาก็จะมีทีมหมอเนี่ยนะคะที่ไปทำหมันให้กับเราที่กรุงเทพด้วยอย่างมูลที่เขาก็จะไปแถวนนทบุรีไปโซนไหนเขาก็จะแจ้งแล้วก็คนสามารถที่จะนำหมาแล้วก็นำแมวเนี่ยเข้ามาทำหมันฟรีมาเช็คสุขภาพฟรีได้เลย
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้คุณโบก็เข้ามาช่วยที่นี่อยู่
ใช่ค่ะโบก็เหมือนจริงๆที่แรกก็เข้ามาทำเรื่องช้างก่อนนะคะในฐานะ volunteer คนหนึ่งแล้วก็เอ่อโอเคในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเขาก็บอกโอเคอยากให้เราเนี่ยใช้ความเป็นนักแสดงของเราเนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้กับสัตว์ก็กลายเป็นทูตช้างขึ้นมาแต่จริงๆแล้วการทำหน้าที่ทูตช้างของโบค่ะมันก็เหมือนกับเป็นอาสาสมัครคนหนึ่งเหมือนคนทั่วๆไปเลยค่ะคือถ้าโบทำอะไรได้ช่วยเหลือสัตว์ป่าสัตว์บ้านตรงไหนได้ทุกๆคนก็สามารถทำได้เหมือนกัน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวฝาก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 แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขออ่านตรงนี้นิดนึง อ่ะอ่าก็อ่าถ้านั้นถ้างั้นแบบทันทีที่เมื่อวานเอ่ออย่างที่ทราบข่าวเรื่องนี้ค่ะคุณโบอ่ารู้สึกยังไงคะ
โบตกใจค่ะแล้วโบจริงๆอะโบขึ้นมาอยู่ที่นี่ก่อนเป็นสัปดาห์หนึ่งแล้วเพราะว่า
ต่ำต่ำลงนิดนึงโอเค
น้ำอะค่ะ ฝนเอ่อพอน้ำมันท่วมเยอะน้ำมาจากที่เชียงดาวแล้วเราก็มีลิงอยู่ที่เชียงดาวด้วยพอโบทราบจากทีมเราที่เชียงดาวว่ามันน้ำเนี่ยมันเซาะดินเข้ามาใกล้ถึงกรงลิงแล้วโบก็เลยขึ้นมาเพื่อทำการย้ายลิงออกจากพื้นที่ไปแล้วนะคะย้ายมาแล้วก็ไปหาที่อยู่ที่เหมาะสมให้กับเขา อยู่ที่นี่ได้เจ็ดวันกลับไปยังไม่ถึงสองวัน น้ำมา น้ำมาก็เลยวันแรกก็ยังคิดว่าเขาไม่เยอะยังยังพูดกันอยู่ว่าเออปีนี้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันกลายเป็นว่าอีกคืนนึงเนาะหมอเนาะคืนนั้นตีสามนะที่มาแบบ
มากแบบกระทันหัน
มาแบบซัดทุกอย่าง
เร็วมากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
เร็วมากจนทุกคนตั้งตัวไม่ทันอ่ะเช้าวันเช้าเมื่อวานก็เลยขึ้นเครื่องมาเลยค่ะ
อืม
ขึ้นมามาไฟล์หกโมงเช้าแล้วก็คืออย่างน้อยอ่ะเรามาอยู่ตรงเนี้ยโบคิดอย่างหนึ่งว่า เราอาจจะช่วยอะไรเขาได้ไม่เยอะแต่การที่เรามาให้เขาเห็นมาอยู่ด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันเราก็คือเราทิ้งกันไม่ได้ค่ะตัวโบเองเนี่ยก็ยอมรับว่าเอาสัตว์เอาลิงเอาอะไรมาเนี่ยเพื่อช่วยเอามาฝากพี่เลี้ยงเลี้ยงเอามันให้พี่เล็กเลี้ยงเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตรงนี้เราก็ต้องมาช่วยเขา
อืมเดี๋ยวเราไปช่วยที่อื่นมาเราก็มาฝากทางที่นี่เลี้ยง
คือเราก็จะพยายามเลือกเคสที่แบบ ลำบากที่สุดแย่ที่สุดที่แบบชีวิตเขามือเหมือนจะไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะโบถึงจะมาขอพี่เล็กเพราะโบรู้ว่าที่เนี่ยเขามีสัตว์กว่า ห้าพัน ชีวิตคือเขาก็หนักค่ะช่วงโควิดเขาก็หนักมาแล้วรอบนึงแล้วทีนี้เวลาเรายิ่งอยู่ใกล้ตัวกันเนี่ยเรายิ่งต้องรู้ว่าเขามีภาระมากขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่เป็นเคสที่แบบเขาหนักจริงๆอ่ะเราก็จะไม่ขอความช่วยเหลือเขาเพราะเรารู้ดี
อืม ค่ะ เหมือนเหมือนเคสนี้ค่ะจริงๆคือแม้ว่าเราจะรู้ว่ามีน้ำแต่ว่าด้วยความที่สัตว์เราเยอะใช่ไหมคะ
สัตว์เยอะมาก
ถึง
มากครับ
พี่ ห้าพัน กว่าชีวิตอ่ะแล้วเมื่อวานนี้คือพอลงเรือมากับพี่เล็กแล้วโบแบบสะเทือนใจมากเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่า มันจะเลวร้ายขนาดนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้พอพี่เล็กขึ้นไปขึ้นเรืออีกฝั่งหนึ่งค่ะ ซึ่งมันอยู่บนเนินภูเขา พี่เล็กก็พูดเลยว่า น้องถ้ามันขึ้นมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย บ้านพี่ไม่เหลืออะไรเลยนะ แล้วแกก็ร้องไห้ คือมันต้องจมมิดหลังคาช้าง แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริง
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่แม่เล็ก
ๆ ใช่ค่ะ
ร้องไห้
ร้องไห้หนักมาก คือลูกแกไม่ว่าจะเป็นวัว ไม่ว่าจะเป็นหมูทุกตัวเนี่ย แกเลี้ยงดูของแกมาอย่างดี แล้วทุกชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นวัว เป็นควาย เป็นหมูเนี่ย เขาผ่านรอดชีวิตจากโรงฆ่าสัตว์
เขาเรียกว่าประสบการณ์เลวร้ายในชีวิตของเขามาแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราก็มาอยู่กับเรา แล้วก็พี่เล็กก็ดูแลอย่างเต็มที่ดีที่สุดให้กับเขา แล้วเราก็เสียไป สูญเสียเยอะมาก
อืม นี้ตอนนี้มันมีดราม่ง drama เรื่องวิธีเลี้ยงของเราด้วยค่ะคุณโบอยากจะช่วยสร้างความเข้าใจตรงนี้ไหมคะ
แหม จริงๆต้องบอกว่าไม่ต้องดราม่าหรอกค่ะ ชั่วโมงนี้มันต้องให้กำลังใจ ส่งกำลังใจให้กันดีกว่าค่ะ เรื่องอะไรที่มันเป็นดราม่าที่มันเป็นลบๆเนี่ย ขอร้องเลยว่าอย่าไปคิดตรงนั้นนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เราอยากได้คือความได้รับการช่วยเหลือจากทุกคนแล้วก็กำลังใจนะคะ ส่วนเรื่องวิธีเลี้ยงเนี่ย จริงๆต้องบอกว่าที่เนี่ยเรายืนหยัดเหมือนเดิมเลยว่ามันเป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างที่เป็นการอนุรักษ์ช้างแบบเชิงท่องเที่ยวที่เราไม่อยากทำร้ายสัตว์
ใช่
แล้วที่เนี่ยเราเป็นศูนย์ที่ช่วยเหลือสัตว์มาเพื่อคืนอิสรภาพให้กับเขานะคะ ชีวิตช้างทุกตัวที่เนี่ยมีสตอรี่หมด ผ่านการทารุณกรรมมาอย่างโหดร้าย ช้างที่นี่ส่วนใหญ่เป็นช้างตาบอด ช้างพิการ แล้วอยากถามหนึ่งคำถามว่า ถ้าเราเห็นเขาพิการขนาดนี้ ตาบอด หูหนวก เรายังอยากจะเอาตะขอไปตีเขาไหม เราอยากบังคับเขาไหม เราอยากขึ้นไปขี่เขาไหม เชื่อว่าถ้าเกิดใครทราบ
เรื่องราว
เรื่องราวเหล่านี้คงไม่อยากทำแบบนั้นละค่ะ งั้นก็ขอเป็น ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราดีกว่านะคะ
ค่ะครั้งนี้มันคือภัยพิบัติเนาะสภาพเหมือนที่แม่สายเลย
หนักค่ะหนักจริงๆค่ะ
หนักครับ
ไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อว่าจะหนักขนาดนี้
หนักที่สุดตั้งแต่มีศูนย์มาแล้วครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรก อ่า ที่หนักขนาดนี้ครับ
ค่ะให้กำลังใจทุกคนนะคะ
ขอบคุณนะคะมาก็ดี
ขอบคุณมากครับ
<chuckles>
ใจแล้ว ขอบคุณมากเลยค่ะ
เออ ไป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 อืมคือไม่นี่คือสภาพดินโคลนเนี่ยเท่าที่แม่สายเลยค่ะอ่า
ที่แม่สายก็หนัก หนูลงไป พี่ก็เห็นว่ามันก็หนัก
อืมอืมอืมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
แต่อันนี้มันเป็นสัตว์ไงพี่นึกออกไหมช้างอะมันไม่
ใช่สัตว์
มันตัวใหญ่อะ
มันช่วยตัวเองไม่ได้
เออขนาดช้างยังเอาตัวไม่รอดอ่ะเห็นตัวที่มันหนีน้ำขึ้นไปอ่ะโคลนทั้งตัวเลยอ่ะ
เราจะยังไงอะ นั่นอะ
ครับ
อ่ะรองเท้าพี่อยู่ไหนวะ
ตรงท้ายไหนครับ ข้างล่าง
ข้างล่าง
เนาะไม่เจ็บปวดอยู่ไม่แล้ว
นี่นะคะสภาพดินโคลนก็จะสี่สิบห้าสิบเซนเลยอ่ะ
รถอยู่ไหน ข้างในเลยค่ะเมื่อกี้พ่อโทรมาพี่เอ้ยอยู่ตรงนั้นตรงกาแฟเจ้าหน้าที่ตรงกาแฟ
เขาออกไปแล้ว
อยู่ข้าง ฮะ
ออกไปแล้ว
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงกาแฟนะ
คนละส่วนครับ
มีนั่นค่ะจะโทรมา
ที่ออกที่ที่ออกไปเป็นผู้ว่า
เขาอยู่ข้างใน
อ่าลองพูดว่า
พี่เอ้ยเขาอยู่โต๊ะตักนี่เอาไปเลย
ตรง
coffee shop coffee shop ไปเลย
เลยค่ะ ไม่ไม่รู้ว่าน้ำมีหรือเปล่า
เดี๋ยวคุณโบกับคุณหมอจะออกไป
โอเคค่ะไปข้างในเลยค่ะที่กาแฟค่ะพี่
หรือเปล่าคะ เพราะว่าเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีเอ่อธีรรัตน์กับอ่ารัฐมนตรีณัฐพลนะคะประมาณบ่ายสอง
ได้พี่เดี๋ยวพี่เล็กคงเข้ามาพอดีค่ะ
ที่ท่านเป็นใช่ค่ะใช่ค่ะ ท่านจะมาอ่าทั้งสองท่านเลยที่ที่อยู่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าที่เชียงราย เมื่อวาน
พี่โบถือรองเท้าให้พี่จะได้พี่จะได้ถ่ายม้วนๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องไม่เป็นซีเรียสพี่อย่าคิดมากโบสบายมาก
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรได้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  ไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้วถือถือไลฟ์เนี่ยแหละได้ได้ได้
ไม่ค่ะเหรอ
อันนี้ได้แล้วได้แล้วเกรงใจเกรงใจ
ไม่เป็นไรพี่
แล้วเราควรไปทางไหน
เราเดินตรงไป
ตรงไปเลยครับ
โอเค
เดี๋ยวโบจะไปเกณฑ์คนเข้ามาเอาให้เขามาช่วยตักทรายข้างในก่อน
อืม
แล้วก็เดี๋ยว
ใช่ไหมอันนี้ที่ว่าเราเห็นในรูปใช่ไหมที่คอกช้างที่น้ำมันขึ้นน่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตรงนี้สองสามเมตรเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับสามเมตรครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นอีกคอกหนึ่งแต่ที่เราเห็นในรูปที่เป็นวิดีโอคืออยู่โซนฟากนู้นทั้งหมด
อืมอืม
สังเกตว่ารถ จมน้ำไปหมดเลยฮะ
นี่ไงเออ
ใช่ฮะพลิกแบบทับถมทั้งหมด อันนี้เป็นในส่วนของออฟฟิศแล้วก็
ยังไงจะเป็นลม
อืมแต่ตอนนั้นน่ะเรามีเห็นห้องนักท่องเที่ยวห้องพักก็พังหมดเลย
ใช่แล้วครับ
หมดเลยค่ะ
กระจกแตกตรงฟากนู้นน้ำซัดเข้ามาแรงมากเป็นขอนไม้
อืม อืม
ฝากไปตรง coffee shop น้องที่เจ้าหน้าที่อยู่อ่ะขอบคุณเจ้า ขอบคุณค่ะเขาไปตักดินกัน เดี๋ยวตรงข้างในตรงหน้า coffee shop เราที่น้องโต๊ะน้องทำงานนั่นแหละ
ต้องขอเจ้าหน้าที่
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวพี่โบส่งคนเข้ามาช่วย
ไม่รู้จะมีสัญนี่นี่ดีขึ้นแล้วนะมีสัญญาณแล้วน่ะเมื่อกี้เดินเข้ามาไม่มีสัญญาณ
วันแรกไม่มีสัญญาณเลย
ใช่เมื่อวานไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
เออ นี่นะคะสภาพภายใน เอ่อปางช้างนะคะ ก็ต้นไม้อะไรหักหมดเลยเนาะ
หัก ไอ้เป็นต้นไม้ใหญ่ที่แบบอยู่มานานก็ยังหัก
เออ กี่ปีได้แล้วคะคุณหมอ
น่าจะประมาณเกือบยี่สิบอะครับ
เกือบยี่สิบเนาะ
ในส่วนของต้นไม้
อืมไม่แต่ของของ มูลนิธิเนี่ยที่
เปิดมาประมาณเกือบ สิบห้าปี
อ่าประมาณนั้น
เขาสำนักของพี่บัว
โอ้
ข้างนอกไม่เป็นไรน้องโบไม่ถือ
ดินโคลนนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะฝากกำลังใจให้พี่เล็กแล้วก็ทุกคนที่ปางช้างชาวบ้านที่บ้านกึดช้างด้วยนะคะ อ่ามีบ้านเรือนของ อ่า นี่คือสภาพภายในปางช้างนะคะแต่ที่บ้านกึดช้างนะคะริมแม่น้ำ ริมน้ำแม่แตงเนี่ยชาวบ้านของ บ้านของชาวบ้านเองก็เจอ น้ำท่วมน้ำป่า ในบ้านนี่ก็มีดินโคลนสภาพเหมือนที่แม่สายเลยนะคะก็ต้องมาช่วยฟื้นฟูนะคะ ช่วยเหลือเยียวยาให้กับชาวบ้านที่บ้านกึดช้างด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีบ้านหลายหลังเหมือนกันนะคะที่อยู่ริมน้ำถูกน้ำซัดพังเลยค่ะเราก็เห็น นะคะเราควรเดินทางไหนดีคะ
ทางเดิม
ออกทางเดิมใช่ไหม เราควรออกทางเดิมไหมคะ
แล้วก็ถอดรองเท้าเอาแบบเดิม
นี่นะคะ เดี๋ยวดูแล้วกัน เมื่อกี้พอดีตรงนี้มันไม่มีสัญญาณ ตอนนี้เริ่มมีแล้ว ไป
ไปให้เมื่อกี้
มันจะติด แต่ตรงนี้จะเป็นหินนะฮะ
เหรอคะ อันเนี้ยแตงกวา
แตงกวาใช่มันจะมีแตงกวาบางส่วนที่ยังเหลืออยู่
เออ
แบบแถว อ่าพวกกินอาหารเยอะมาก
เออ
ตอนนี้อาหารขาดแคลนทั้งในส่วนของสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่
อืม ถ้า ถ้าพวกอาหารนี่ก็จะเป็นได้ทั้งอย่างเงี้ย พวกผักพวกอ้อยอย่างงี้เหรอคะ
เป็นมันจะมีพืชอาหารสัตว์โดยเฉพาะครับแต่ตอนนี้คือเราขอบริจาคมาก่อนพวก
อะฮะ ค่ะ
ผลมงผลไม้ต่างๆนานาเอามาให้สัตว์ก่อนครับเพราะว่าเขาหิวเนาะ
อา ๆๆ ค่ะ
ช้างจะต้องได้รับปริมาณอาหาร
อืม ๆ ๆ
อาหารเม็ดสำหรับช้างแก่ที่ป่วยครับ
อา อาหารเม็ดช้างแก่
ครับ
โอ้โฮ นั่นน่ะ พวกรถของออฟฟิศอะพังหมดเลยอะ
อันนี้เป็นหญ้าอาหารสัตว์ที่เราเอาให้ก็คือแบบบางส่วนก็คือปลิวไปกับน้ำค่อนข้างเยอะหรือแค่นี้ต้องมีการขนย้ายบางส่วนเพื่อไปให้ให้ช้างได้รับประทาน
อืมหมออย่าลืม
พอ
ดูแล้วจะเละไปตามทางล้อรถเนี่ย
อืม ใช่ เละ ๆ ดูดิ
ถ้าเดินไปนู่นติดลม
นี่เป็นโรงอาหารของสัตว์อาหาร
รถคว่ำหมดเลยอะ
ปะทู
เม็ดของสัตว์เล็กทั้งหมด
ยายมาจากไหนยายคนเดิมป่ะที่อยู่ตรงนี้ป่ะ
ของควายน้อย
ยายสวยเหรออ้าวยายสวยเธอรอดยายสวยเธอเก่งมากเธอรอดได้ยังไง
เหรอ เป็นคุณ เอ่อ คุณยายชื่อสวยเหรอ?
รู้จัก
คุณยายค่ะคือเนี่ยเขาเป็นที่บ้านเขาอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วเขาเป็นคุณยายชาคุณยายควายแก่ที่แยกตัวออกมาจากจากฝูงเขาเพราะว่ายายไม่ค่อยสบาย
อมาจากไหน? อืม
แล้วเมื่อวานนี้เดินผ่านตรงนี้ยังใจเสียว่ายายสวยไม่น่าจะรอดยายสวยน่าจะไปกับน้ำ
ยายจะไปไหม เข้ามาทักทายคุณโบแล้วครับเข้ามาทักทายแล้วฮะ
ยายรอดดีใจมากยายยายเก่งมากเลยยาย
ยายต้องอยู่ตรงไหนที่พื้นที่
โอ้ยายเดินก็แย่แล้ว
โอ้โหเนี่ยยายเดินไม่ค่อยจะไหวนะ
เก่งมาก
แต่ว่าเขาก็กินยังกินได้อยู่ยัง
กำเนิด
โอ้ยายอยู่ที่นี่นานแล้วเหรอคะ?
ไหวอยู่
ยายอยู่ที่นี่ผมไม่แน่ใจว่ามาอยู่นานเนี่ยแต่แต่คือผมก็จำได้ว่ามีว่านานแล้วว่าอยู่เป็นปกติ
ยายไป นานแล้ว นานแล้วตอนแรกแกมีฝูงแล้วก็แกไม่สบายแกต้องเอาแกออกมาอยู่ตรงนี้ตัวเดียว ยายเธอเก่งมากเธอรอดมาได้ยังไงฮะไปไหนจ๊ะยายจะเดินไปบ้านยายเหรอยายเดินไปได้เลยนะไปสิยายไปยายเดินไปไป
ยายมาทักทายคุณโบแป๊บหนึ่ง
ปะทู ปะทูจะเอายายกลับไปบ้านกะปล่อยแกเดินปล่อยแกเดิน
ให้เดินก่อนให้เดินก่อนให้
ยายจะติดหล่มนะยาย
ให้มีความสุขกับชีวิต
ไม่มีบ้านแล้ว
ไม่มีบ้านแล้วหนูบ้านพังหมดบ้านไปที่เดที่ที่แลนที่ไปฮะอายายยายไปเดินไป
ไม่มีบ้านแล้ว บ้านพังหมดแล้วยาย อา ยายไป
เดินแอวม้วนๆทั่วๆเลยไปยายไป
ยายจะมาหาพี่ก่อ <chuckles> เดี๋ยว
เออยายไปหาพี่แอมไป
ๆขอเก็บของ
ทักทายแป๊บเดียว
เดี๋ยว ๆ <chuckles>
ไม่มีเลยยายเดี๋ยวเอาไปให้ปลาทูเอาข้าวให้ยายกินไปยายเดินไปปะยายเดิน
สงสารยาย
หลบทางให้ยายหน่อย
สวยปะ
เออ เชิญค่ะยาย ยายเชิญค่ะยาย
โอ้ดีใจอ่ะเจอยายอ่ะตกใจ
เยิน เชิญจ้ะยาย
ไม่คิดว่ายายสวยจะรอดยายรอดค่ะ
จ้ะ
ยายทักทายพี่ยายครับ
ปลาทู
เก่งเก่ง
เมื่อคืนเขาจะกลับไปนอนที่นี่เหรอ ยายเหรอแล้วเมื่อคืนยายไปอยู่ตรงไหนมา
แล้วไปเจอยายตรงไหน
เมื่อวานที่น้าขึ้นไปจะไปไปอยู่สภาหมดเลย
อ๋อ
นะ
อ๋อยายเดินออกไปเหรอ
ไม่ใช่เดินไปนางนางเรา
ลอยน้ำไป
อ๋อยาย
ไล่เขาไป
อ๋อเหรอ
ตัวลากตัวลากไล่ไป
แล้วเมื่อคืนแกจะกลับมานอนที่เดิม
โอ้
อืม
โอ้ดูแกจำ
จะกลับมาบ้านจำบ้านตัวเองได้
ใช่ค่ะ บ้านกระท่อมตรงเนี้ยค่ะบ้านแกแกจะอยู่ตรงนี้ประจำตัวเดียว
เออ
จะบอกว่า
ทุกวัน
มีคนบอกว่าควายโง่จริงๆไม่ใช่ทุกตัวฉลาด
โอ้ยควายฉลาด
ฉลาดดูดีกลับมาหาบ้านแล้วน่ะ
ช้างก็ฉลาดทุกตัวฉลาดหมดทุกคนจำได้หมดเลยเพียงแต่ว่าการแสดงออกของเขาเราไปแปลความผิดแต่จริงๆคือเขาแบบรู้จักทุกสิ่ง
เออ
นี่ยายสวยยายสวยกลับมาหาบ้านไปไป
อย่างจำได้หมดทุกอย่าง
ไปค่ะ
ไป
เจ้ลุยได้แล้ว
ต้องเป็นผู้จัดการเราจำได้เลยครับ
ดีใจจังยายสวยยายสวยรอดอ่ะนี่พี่ป้อมค่ะพี่ป้อมเป็นคนดูแลที่นี่ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะพี่ป้อมสู้ๆนะ
ไหนไหม
เออใจหายเลยไหมคะพี่ป้อม
ค่ะ
หนักที่สุดเลยโอ้โหโอ้โหแล้วพี่ป้อมจะ
ใน ในรอบ ยี่สิบสอง ปีของที่นี่ค่ะ
อืมพี่ป้อมอยู่มาแต่แรกเลย
ค่ะ
ป้อมอยู่กับสัตว์ทุกวันค่ะตั้งแต่แรกเริ่มเลย
อืมตอนน้ำเข้าเป็นไงคะพี่ป้อม
ป้อมเล่าให้ฟังหน่อย
อืม
นาทีแรกอะปิดเสียงก่อน
อืม
ก็ตอนแรกทางหมู่บ้านเขาเตือนมาว่าจะมาถึงนี่ประมาณสักตีหนึ่งตีสองก็ตื่นกันประมาณนั้นนะคะแต่เราก็เริ่มมาเริ่มมาแต่หนักเข้าพอตีสามนี่เอาไม่อยู่แล้วค่ะคือแบบเตือนอะไรเรียกอะไรใครไม่ไม่ทันสักคนเลยค่ะแล้วน้ำที่นี่คือขึ้นเร็วแล้วก็จะลงเร็วอะค่ะ
อืมแต่มันมากกว่าทุกครั้ง
แต่ มากกว่าทุกครั้งเพราะว่าเส้นเส้นที่มันฉีกเข้ามามาข้างในเนี่ยเป็นเส้นแนวทางน้ำเดิมอันเก่าอะค่ะแล้วมันเพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนทาง <coughs> ตอนนี้มันฉีกเข้ามาแนวเดิมเลยฝ่าเข้ามาในปางเลยค่ะ
อืม
พี่ป้อมเล่านาทีให้ฟังหน่อยนาทีที่น้ำมาพี่ป้อมทำอะไรอยู่อยู่ตรงไหน
อืม อืม
มันมันเริ่มมาตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองแล้วไง
อืม
ทยอยมาไง
แต่ตอนนั้นเราพยายามช่วยสัตว์
ค่ะก็เริ่มเริ่มเริ่มที่จะขนย้ายของมีค่าแล้วก็ขนแมวขนอะไรพวกนี้ก่อนค่ะเพราะมันอยู่ติดกับริม
อืม
ริมน้ำ
แม่น้ำค่ะ
อืมแต่จริงๆปกติมันจะไม่ถึงตรงนั้นใช่ไหมล่ะคะ
ไม่ไม่ไม่เคยถึงอ่ะ
เอารถเข้าไปได้ไหมตรงนี้ไม่ได้
อืม อืมอืมโอเคอ่ะได้ได้ไปละพี่ป้อมนะ
ขอบคุณค่ะพี่ป้อม
ค่ะ
โอ้โหนี่ตัวลุยโคลนไปหมดเลยพี่ป้อมสู้ๆนะ
ไม่นอนหน้าตอบเลยอ่ะ
เออค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปครับ
อ๋อไปเอาม้าเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วอ๋อเขาบอกจะไปเอาม้าม้าอยู่ข้างในเหรอคะ ที่ว่าพี่เล็กบอกว่าจะเคลื่อนย้ายม้า อ๋อน่ะเหรอคอกม้าเหรอ อ๋อได้ค่ะม้ายี่สิบสามตัวที่บอก แต่ตรงนั้นมันโคลนมันสูงเนาะยังเข้าไม่ได้เนาะ แต่คอกมันสูงไหมคะตรงนั้น คอกมันสูงไหมตรงนั้น
คือเมื่อวานไปลุยอ่ะ โคลนเอถึงเอวอ่ะตรงเนี้ย ตอนหกโมงเย็นแล้วก็มืด
เมื่อแต่มันทำอะไรไม่ได้มันมอง
เนี่ยค่ะ ข้างในก็เป็นดินโคลนนะ
ใช่ครับ
บูทก็เดินแล้วก็หลุดแล้วก็เดินเท้าเปล่าเนี่ยนะเนี่ย
เพราะว่า ใช่ครับเพราะมันมีสติเท้าแบบชุ่มเละมาก
อืม แต่นี้น่าจะเอารถ พวก โฟร์วีลลุยเข้ามาได้บางส่วนตรงนู้นน่าจะลึกนะ
ๆใช่ครับ
อืม นี่นะคะสภาพ
เข้าไปว่าประมาณหัวเข่าประมาณนั้นครับ
ค่ะ ใครที่เคยมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็เนี่ยค่ะ กลายเป็นทะเลโคลนไปหมดแล้วนะคะ ก็ต้องเอาใจช่วยนะคะ ทางมูลนิธิด้วย เอาใจช่วยที่ปางช้างนะคะ หลังจากนี้คงต้องช่วยกันฟื้นฟู ให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ ไม่อยากให้มีดราม่าเลยค่ะ <laughs> หวังว่าจะเข้าใจกันนะคะ เพราะว่านี่คือภัยพิบัติค่ะ มันเป็นร้ายแรงจริงๆ สภาพดินโคลนน้ำป่ามา สองสาม เมตรเนี่ยนะคะ เหมือนที่เจอที่แม่สายเลย ไม่สามารถที่จะ เอาอะไรได้ออกไปทั้งหมดแล้วค่ะ เพราะนี่นะคะ เป็นบริเวณกว้างจริง น้ำมันน่าจะ สองสาม เมตรเลยตรงนี้
นั่นนะคะดูบ้านกงช้างดูขี้เลนที่ขึ้นมา
โอ้
นั่น
นั่นคือขึ้นมาน่าจะเป็นเมตรสองเมตรเลย
ใช่ค่ะ
ดินโคลนสองเมตรอะค่ะ คิดดูนะคะ
ลงช้างนอน
ต้นไม้เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดใหญ่มากๆล้ม
ขนาดต้นไม้นี่ยังยังล้มเลยอ่ะ
ต้นนี้ยังล้มเลยอะ ต้นไม้ยังล้มเลยค่ะ ความแรงของน้ำนะ อืม
น้ำนี่คือแบบ
คือตีสามตีสี่ของวันที่สี่เนาะ
ใช่
เออเนี่ยเห็นไหมดินมันมาถึงตรงนี้เลยจากที่ริมแม่น้ำนี่ เจ็ดแปดร้อยเมตรเกือบกิโลนะคุณหมอ
ซัดมาเลย
โอ้ย นี่นะคะ นี่ในขนาดแบบถนนนะ โคลนเละเทะไปหมดเลย
เออหน้าน้ำ
โอ้ยตายตายตาย เราไม่มีบูธด้วย อันนี้ที่ที่ตรงหมาแมวใช่ไหมกรงหมาแมวอยู่ข้างในนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นโซนโซนหมาค่ะ แต่ว่าจะมีทั้งหมาพิการเราก็จะแยกเพราะว่าบางบางบางตัวนี่สองขาหลังเขาใช้ไม่ได้ก็จะมีเอ่อต้องใส่ล้อรถที่หลังแล้วก็จะมีอาสาสมัครอะค่ะ
อืม อืม
ก็จะพากัน
อืมอืม
พากันเนาะพาน้องออกมาเดิน แต่ทีเนี้ยเนี่ยก็จะเป็นโรงหมาพิการก็จะมีพื้นอีกแบบนึงอยู่ฝั่งนี้
อืม
น้ำก็ท่วมเข้าไปหมด
ก็คือด้วยความที่มันอยู่ติดริมถนน
ใช่
และมันอยู่ไกลใช่มันก็เลยไม่ใช่จุดที่เราคาดการณ์ว่าจะน้ำท่วมถึงไง
ค่ะ ที่เลวร้ายมากใช่
ใช่แต่มันขึ้นสูงพี่พี่เอา
แต่ก็ถึง
เออ
ไปดูใกล้ๆเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปชี้ให้ดูว่ามันถึงขนาดไหน
เออเออ สวัสดีค่ะ
ที่อยู่ในที่เดินเข้าไปข้างในขนาดนั้น
ไปดูไอ้กรงหมา นี่คุณหมอแทนที่ที่จะคุณหมอ
เอามาเลย
คนเอาเอา
เราจะติดลมของเรา
เราจะติดลมมาสิคุณหมอ เออไม่เป็นไร
ก็คือขอบสังเกตว่าขอบน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับบริเวณที่ที่ลาน
เออโอ้โหตรงขอบขอบที่เป็นในนี้นะ
ใช่ นั่นแปลว่าสุนัขพิการเนี่ยเขาใช้ขาไม่ได้ก็คือนั่งกับพื้นไปเลย
อืม
หัวเขาก็ต้องจมน้ำแน่ๆถ้าเกิดว่าเขาอยู่นะแต่คือเราช่วยยกขึ้นมาอยู่บนกรงแล้วก็ evacuate ก็คืออพยพออกมาได้ทัน
อืม อืมคือมันไกลไง
คือมันสูง
มันสูง
ใช่
อยู่ที่สูงแล้วก็อยู่ที่ไกลแม่น้ำ
ใช่ครับแต่ก็ยังโดนเพราะเราไม่คิดว่าเขาจะ
อืม มันจะถึงนี่
ถูกต้องฮะ
อืม โอ๊ย คุณโบขาขอรองเท้าแล้วค่ะ มันเป็นหิน <chuckles> ขอบคุณค่ะ ดูสิแคทเธอดูพี่โบของเธอ <chuckles> ไป
แคทไม่มาเหรอแคทไม่มาเหรอ
โอ้ยไม่มาหรอกพี่แอนยังไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจอหน้ากันเลย
วันก่อนน่ะเพิ่งเจอพี่กิติเองพี่กิติก็เพิ่งไปรับรางวัลนั่งข้างพี่เล็กอยู่น่ะ
เออเออเออ ใช่ ใช่เนี่ยพี่พี่คือพี่พี่ติดูข่าวนะ แล้วเมื่อวานก็เราก็มารายงานข่าวแล้ว สัมภาษณ์ผ่านไอ้วิทยุอ่ะกับพี่เล็กอ่ะ
ค่ะ
<chuckles> แล้วพอแบบพอตอนแกอ่านข่าวนะแกก็ย้ำย้ำอ้าวแล้วฟ้าใสล่ะแล้วนี่นั่นให้ย้ำว่าแบบอ๋อนี่ไงกรงใช่ไหมไอ้นี่กรงหมาหรือแมวคะ
หมาครับปกติ
อ๋อ
แต่ก็คือเข้าไปหมด
มาถึงนี่อ่ะคิดดูดิ
ใช้วิธีเปิดประตูให้น้องหมาว่ายน้ำออกมา
เออ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเปิดช้ากว่านี้นิดนึงก็คือโคลนจะติดและไม่สามารถเปิดประตู
นี่นะกรงหมา
เปิดประตูได้
ได้แล้วฮะเพราะว่าโคลนมันติดทั้งหมดประตูก็ค่อนข้างเปิดลำบาก
อืม โอเค ดับสนิทเบ็ดหมด ก็ดูสิน้ำมาถึงจนถนนเลยอ่ะ
ดีนะไม่ขึ้นไปข้างบน
เออ
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าลักษณะพื้นที่ตรงนี้มันเป็นภูเขา
เออ
ดังนั้นก็คือมีแม่น้ำแล้วค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นจนเป็นภูเขามีถนนตัดผ่านกลางดังนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดของ
เออ สูงแล้ว
ที่ไปเดินข้างบนนี้
ของพื้นที่ละ
อืม
แต่น้ำก็ยังคงมาถึงข้างบนนี้นะฮะ
เดี๋ยวเราเราเดินตรงนี้เราล้างเท้าไปคุณหมอ
ก่อนนะครับ
<chuckles> เออ นี่กรงเนี่ยมันอยู่ไกลมากเลยนะคะคุณผู้ชม อยู่ไกลมากๆทำไมที่เคยถามว่าเออแล้วทำไมถึงเคลื่อนย้ายหมาแมวไม่ทันเพราะว่ามันอยู่ติดริมถนนมันอยู่ที่สูงแล้วก็อยู่ไกลจากแม่น้ำมาก จริงๆไม่ใช่จุดที่น้ำจะท่วมถึง
เพราะเราไม่คาดว่ามันจะสูงใช่ครับ
ตามคาดการณ์อ่า
ตลอดตลอดที่ผ่านมาใช่ครับมันสูงมากแล้ว
แต่น้ำมันสูงสองสามเมตรอืม มันไม่เคยมีมาถึงตรงนี้
แล้วพอสูงเสร็จมาเร็วด้วยครับมาเร็วกว่าที่คาดคิดมากๆภายในเนี้ยเวลาแบบประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงจากประมาณหัวเข่าขึ้นมาเป็นระดับเอว
คือ เออ
แล้วก็คือมาเป็นมวลน้ำเป็นก้อนใหญ่
ใช่ก็คือน้ำป่าที่แบบทะลักมาอย่างรวดเร็ว
ใช่ ครับ
นี่นะคะ สภาพภายในโอ้นี่ที่แต่กรงที่คือตรงนี้โรงเรือนที่เป็นโรงเลี้ยงหมาแมวนี่ต้องทำใหม่หมดเลย
ใช่ ตรงนี้ก็คือปกติแล้วนี้เป็น
ล้าง
store เก็บห้องยาคือยาเวชภัณฑ์เราเสียหายหมดเลยฮะแล้วก็ในส่วนตรงนี้เป็นหมาที่หมาปกติมีส่วนของคลินิกที่ดูแลสัตว์บางส่วนแล้วก็เรามีคลินิกด้านบนนะครับและส่วนนี้ก็คือเป็นลาน
อ๋อ